การที่คุณจะขึ้นจากศูนย์บาทไปร้อยล้านได้เนี่ยมันมีเลเวลหรือว่าระดับของมัน ระดับอะไรคะครูรุ้ง ระดับของอารมณ์ความรู้สึก ในการตัดสินใจรับมือกับสิ่งที่เข้ามา สมมุตินะคะ ธุรกิจเราเพิ่งจะเจ็ดหลัก แล้วเราเจอเรื่องไม่คาดคิดบางอย่าง กูลนลานเลย กูทำอะไรไม่ถูกเลย แต่คนที่ได้ร้อยล้าน คุณว่าเขาเจอแบบนี้มาแล้วไหม เจอแล้ว และในวันที่เขาไปร้อยล้าน เขาผ่านล้านหนึ่งแบบคุณมาก่อน เขาเลยสามารถบอกคุณได้ว่า เฮ้ย มันไม่ได้น่าตกใจนะ ใจเย็นๆก่อน ค่อยๆคิดดู ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันดีกับเรายังไง เพราะคนที่ได้ร้อยล้านแล้ว ใช้วิธีการนี้รับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาจะถูกเทรนด้วยตัวเขาเองอัตโนมัติไปแล้วว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะถามคำถามแรกก่อนเลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้น มันมีข้อดีอะไร แอบแฝงอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องรอให้มีร้อยล้านก่อนลูก เอาสิ่งนี้ไปใช้ในชีวิตเลย จะได้ผ่านหนึ่งล้านแรก สิบล้านแรก ห้าสิบล้านแรก แบบชิวๆไปเลย